ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วล่ะแต่ว่ามาคนละเส้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ สิมาเห็นเอ่อสิมาเส้นเอ่อถนนทาง ยังก็ล่ะ
ชัยบาดาล
เออทางชัยบาดาลครับ
ไปชัยภูมิ
เออไปชัยภูมิรัฐไปนี่เพราะว่า ทางคุณมันว่ามันตอกริมท่านผู้ชมเด้อ ของทางสระบุรีไปทางโคราชนั่น
คันผู้ใดสิมามาทางนี้ได้มันก็แล่นได้
อืม ครับพ่อแลนได้อยู่ครับโอเคท่านนี้ยังยังยังไข้ก็ทางนั้นอยู่ เพราะว่าผมเบิ่งเบิ่งมื้อเช้านี่แต่เมื่อคืนนี่ล่ะมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถนนมิตรภาพ
ถนนขนาดมิตรภาพได้แบบหลายๆเลนยังเนียนมีกี่
มิตรภาพที่เลนนะ
ว่ามันเขียว ว่ามันเขียวฟืบหมดแล้ว เออ อันนี้มันก็เป็นเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะแต่ละปี มันก็เป็นประเพณีบ้านเฮากลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมไหว้พ่อไหว้แม่ นะเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองกันพักผ่อนของเฮา
เออใช่
นะครับก็เลยถือโอกาสพักเหย้าบางคนเนาะ มันก็เลยรถก็เลยติดกับ อันนี้กลับมา <coughs> เส้น ยังก็เส้นบาดาลครับหัวก็ฮอด ใช่ล่ะ เลย <coughs> เลยลพบุรีมาไกลเติบเลยหรอวะ
นี่
เออ แต่มันก็ถนนสีเลนคือกันแต่ว่ามันก็ ก็บ่ติดหลายเป็นเส้นพุ่นนั่นนะครับ ทั้งพุ่นมันมัน ออกอีสานมันไปเส้นเดียวนี่เป็นบ่ล่ะมันก็เลย ติด นะครับอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องมาเส้นนี้ก็มาได้เด้อ ผู้กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้ครับ เส้นชัยบาดาลเด้อ ก็ถือว่า ไปได้ระดับหนึ่งนั่นนะครับ เปลี่ยนเส้นทางลองเบิ่ง แต่มันก็ <coughs> มันก็สะดวกตั้งแต่ <coughs> ขึ้นมอเตอร์เวย์นั่นละมาทางบนก็ได้นั่นแต่ลงนั่นก็ติดคือเก่า ติดคือเก่าครับพี่น้อง เอ่อก็ ฝากไว้สำหรับผู้ที่เดินทางแต่ว่าโอ้ยรถนี่ เมืองไทยเราพูดเลยว่าเมืองไทย จนก็มาเบิ่งที่แหละครับ โอ้ย นี่ ก็คือการสัญจรไปมาแต่ว่าถนนมันก็เฮ็ดดีทุกเส้นทุกสายแล้วล่ะ ทุกจังหวัดนั่นล่ะมันหังสู่รถบ่ได้ อ่ารถมันหลายหลายพี่น้องเนาะ มันก็หลายยามเทศกาลก็ธรรมดาจะฟ้ามารถคันนั้นเด้อ โอ้เนี่ยเอาไป ไปเปิดโอกาสให้ไป อ่าเอาไปไปเด้อบาดเนี่ยเออนั่น สิว่าเฮาบ่มีน้ำใจนั่นนะ <laughs> อ่า นี่ อ้าวก็บางครั้งบางคราวมันก็ต้องให้ให้เวลาให้จังหวะกันเด้ครับขับรถบ่แม่นว่าเห็นตั้งแต่ กูสิไปกูสิไปเด้ บางครั้งบางคราวก็ต้องผ่อนผ่อนปลนให้กันเด้อ ต้องมีน้ำใจในการขับรถ ใส่รถใส่ถนนครับ อืมบางครั้งบางคราวมันก็ ให้โอกาสกันให้เวลากันนะ ขอบคุณเด้อสำหรับผู้ทั้งหลังก็ได้ที่เบรกให้ อ้าวพี่น้องเด้อ ก็กลับไปบ้านไปซอง หาลังคนแต่ว่าหาลังคนเพิ่นมาตั้งแต่พุ่นเด้แต่ว่าช่วงระยะ เพิ่นขึ้นมาเขาสิกลับไปแล้วไปฉลองกันในกรุงเทพพุ่นเด้
รถระวังรถอย่าออกนอกเลย
หืม
รถมันแล่นอยู่ฝั่งซ้ายอย่าออกนอก
จักแล้ว ก่อนสิไปนำซุมเจ้าเด้คันมันส่งได้แลนไปเนี่ยแม่นบ่ ไปได้บ่
ไปไปได้ไปได้ไป
ไปนำหมู่สะเถาะส่งฟ้าวอยู่ แต่ว่า ครับพี่น้องครับมาตั้งพี่เด้อถนนชัยบาดาลก็โล่งอยู่ครับพี่น้องแล่นไรก็ทั้งคนหลายเติบอยู่พี่น้องกำลังเบิ่ง อ่าอยู่กับแวะกันเข้ามาทั้งพี่ล่ะสะดวกสบายนะครับถึงว่าสิติดขัดก็เป็นบางหม่องแค่นั้นเอง นะครับก็ฝากบอกท่านผู้ชมกำลังเดินทางอยู่นี่แหละครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อปีใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเด้อเบิ่งเป็นช่วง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  ไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยครับสวัสดีครับ